ณวันนี้ปี หกสาม ปี หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม กทมไม่ได้สนับสนุนงบประมาณเลย สาม ปีหายไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เกิดอะไรขึ้น โมเดลของ bacc จริงๆเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่ารัฐสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยมันเป็น partnership มันเป็นเรื่องของหุ้นส่วน รัฐและเอกชน ไปดูตัวเลขเนี่ยปี หกสิบ เนี่ย มูลนิธิหาสตังค์เองเกือบ สี่สิบ ล้าน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับภาคเอกชนหรือสถาบันศิลปะที่เคยมีมาเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่าการจะเป็นที่บ่มเพาะ ดูแลอาคารอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องงบประมาณที่ใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปัญหาของเราคือเราปลดล็อกเรื่องกรณีของการเก็บค่าเข้าชมไม่ได้ ซึ่งกทมล็อกตรงนี้ไว้ เขาเขาไม่ได้ให้เก็บค่าเข้าชม แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ไม่ได้สนับสนุนงบประมาณ อันนี้มันเป็นปัญหา ตอนนี้เราจะทำยังไงว่า step หินก้อนที่สองเนี่ยผลักดันจาก ทำความเข้าใจในระดับตัวบุคคลไปสู่นโยบาย ไปถึงจุดที่ว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นตัวแทนของ cultural rich ของสังคม อย่างที่คุณโยพูดถึง ทำไม กรุงเทพมีสโลแกนว่าทุกชีวิตเราดูแล เขาเขาทำโรงเรียน ใช่ไหมคะโครงสร้างสังคม เขาทำสวนสาธารณะ เขาทำโรงพยาบาล แล้วทำไมหอศิลป์เขาไม่ทำอ่ะ แสดงว่าเขาไม่ได้ประเมินว่าตรงนี้มันเป็นพื้นฐานของชีวิต